คลิปนี้เปรียบเสมือนการแชร์ประสบการณ์ ฉะนั้นแล้วสามารถแสดงความคิดเห็นเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตำรากอริล่าอยู่กับเกม Genshin Impact และพี่นิกคนนี้คนเดิมเช่นเคยสำหรับเกมแนว Open World มันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างให้เราทำแต่หลายสิ่งหลายอย่างที่ว่านั้นน่ะ บางสิ่งบางอย่างคุณลืมมันไปแล้วหรือยังครับไอเราก็นั่งจิบกาแฟแบบสนทรีนั่งเล่นเกมนี้เพลินๆแล้วลองนึกย้อนกลับไปเออเออว่ะมันก็มีระบบนี้อยู่นี่หว่าสำหรับคลิปนี้ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ผมแค่จะมาแชร์ประสบการณ์ สิบ สิ่งถ้าเกิดผมไม่ลองนึกดูดีๆณปัจจุบันนี้ผมได้ลืมมันไปเรียบร้อยแล้วครับ Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Genshin Impact ถูกถูกคุ้มกระหน่ำยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดมีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือนพร้อมบริการเติมเกมชั้นนำบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย เติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ เติมถูกเติมคุ้มบริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สิ่งแรกระบบส่งสำรวจนับได้ว่าเป็นระบบที่เราต้องไปดำเนินการที่คุณกาตาริน่าส่งตัวละครของเราเข้าไปสำรวจในแผนที่นั้นๆ เมื่อครบกำหนดเวลาก็จะได้รับของรางวัลตอบแทนมา มันเป็นระบบที่ไม่เสียอะไรครับ ตัวละครที่เราส่งไปเราก็สามารถเล่นได้เหมือนเดิม เรารอแค่เวลาเราก็ได้ทรัพยากรฟรีมาด้วยซ้ำแต่นั่นแหละครับ ของฟรีสิ่งที่ได้มาแต่ละครั้งมันค่อนข้างน้อยครับ สิ่งที่สองระบบปลูกผักสำหรับเกมนี้ในกาน้ำชาเราสามารถปลูกผักได้นะครับ แต่มันเป็นระบบที่ผมค่อนข้างจะผิดหวัง เพราะผมมีภาพจำมาจากเกมทำไรไถนา Harvest Moon แต่ของ Genshin ดูเหมือนว่าจะถูกออกแบบมาให้ปลูกทรัพยากรอัปเกรดตัวละครมากกว่าจำนวนไร่ก็ให้มาน้อย ตอนที่ระบบนี้มาครั้งแรกเราก็นึกอยู่ในใจ เราคงต้องเข้าไปรดน้ำใส่ปุ๋ยแปลงที่เราปลูกไว้ทุกวันเป็นแน่ ปรากฏว่ามันไม่จำเป็นครับ สิ่งที่ผมลืมไประบบที่ สาม ระบบตกปลา หลังจากที่ได้หอกตกปลามา ผมก็แทบจะไม่ได้ตกปลาอีกเลยสำหรับผมระบบตกปลาเกมนี้มันเป็นระบบที่ไว้ใช้แลกอาวุธ เมื่อเราแลกอาวุธได้แล้วแลกของขัดเกลาได้แล้ว ถ้าเกิดมันมีระบบตลาดกลางให้สามารถขายปลาได้ มันก็คงจะดีไม่น้อยเลยครับ สิ่งที่ผมลืมไปอย่างที่สี่อุปกรณ์รีไซเคิลเป็นสิ่งที่ไม่มีสูตรตายตัวเมื่อเราใส่ของเข้าไป แล้วทำ damage ธาตุใส่มันจนครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็จะได้สิ่งตอบแทนมา ซึ่งบางครั้งมันก็ดี บางครั้งสิ่งที่แทนมามันก็ไม่ได้ใช้เหมือนเดิม นี่ถ้าเกิดระบบนี้มันมีโอกาสได้ Primogem สักสิบ gem นะ ผมก็คงจะไม่ลืมมันแน่ๆครับ สิ่งที่ผมลืมไปลำดับที่ ห้า อาหารและยา ในที่นี้ผมหมายถึงพวกอาหารและยาที่มันไปเพิ่ม buff พลังโจมตีมากขึ้น เพิ่มโบนัสความเสียหายธาตุหรือว่าจะเป็นการเพิ่มค่าพลังป้องกัน เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยผู้เล่นเริ่มต้นได้ดีมาก แต่เมื่อ ไอ ดี คุณมันพร้อมมากขึ้น ตัวละครเยอะอาวุธเยอะ ระ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างก็เก็บรางวัลได้ครบเราจะนึกสิ่งเหล่านี้ออกก็ต่อเมื่อเราอยากทำ showcase ครับสิ่งที่ผมลืมไปอันดับที่หกระบบสร้าง artifact มันเป็นระบบที่สำหรับผมมีหรือไม่มีมันก็มีค่าเท่ากันการจะสร้าง artifact จำเป็นต้องใช้วัตถุในการสร้าง artifact แต่ละประเภทใช้ปริมาณวัตถุไม่เท่ากันวัตถุในการสร้างหาได้จากการย่อย artifact ที่ได้รับการตีบวกหรือว่าได้จากการสำรวจหรือว่าได้จากการเติมกล่อง บี พี วิธีการที่ง่ายที่สุดสำหรับผมก็คือวิธีการหาจากการย่อย artifact ที่ได้รับการตีบวกตรงจุดนี้นี่เลยครับมันไม่ใช่ทำได้รัวๆนะการหาจากเซต artifact ที่ได้รับการตีบวกมันหาได้แค่หนึ่งชิ้นแล้วจะติด cooldown โคตรนานผมเคยมีประสบการณ์ครับนำวัตถุสี่ชิ้นไปแลกถ้วยมาหนึ่งใบเลือก op หลักได้ตรงเลือก op รองที่ใช่แต่เมื่อเราทำการอัปเกรดมันเข้าไปค่าพลังที่ได้มามันไม่ได้ไปลงอย่างที่คิดครับสิ่งที่ผมลืมไปอันดับที่เจ็ดเรือสำหรับใครที่มีน้องฟูรินะอยู่ใน ไอ ดี จะข้ามน้ำข้ามทะเลณปัจจุบันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เรือกันหรอกครับถ้าเกิดผมจำไม่ผิดระบบเรือมันเข้ามาในเกมครั้งแรกเข้ามาครั้งแรกพร้อมกับเกาะแอปเปิลทองคำถ้าเกิดจำไม่ผิดก็จะมาในรูปแบบของกิจกรรมและระบบเรือที่ว่านี้เข้ามาเต็มตัวประจำอยู่ในเกมก็ในช่วงที่ภูมิภาคอินาซึมะเข้ามาครับสิ่งที่ผมลืมไปอันดับที่แปดเกมการ์ดเกนชินหรือชื่อเต็มก็คือ Genius Invocation ที ซี จี อีกหนึ่งเกมการ์ดระบบดีที่เล่นกี่ทีผมก็แพ้ตลอดต้องบอกตามตรงเลยนะครับว่าถ้าเกิดไม่เข้ามาเก็บฉากเพื่อประกอบคลิปนี้ผมก็เข้ามาณตรงนี้ก็ประมาณ สี่ถึงห้า เดือนก่อนได้ครับสิ่งที่ผมลืมไปอันดับที่เก้า quest Hangout Hangout ห้าดาวอ่ะไม่เท่าไรแต่ Hangout สี่ดาวผมค่อนข้างจะดองไว้เยอะถ้าเกิดไม่ขาด Primogem จริงๆผมก็คงจะไม่เข้ามาทำอันดับที่สิบระบบเทรนเนอร์หรือระบบจับสัตว์อีกหนึ่งระบบที่เพิ่มสีสันให้กับกาน้ำชาของเราการจับสัตว์ในที่นี้สัตว์ที่ถูกจับไปจะอยู่ในลักษณะของเฟอร์นิเจอร์แต่ไม่ได้หมายความว่ามันจะสามารถจับได้ทุกตัวนะครับให้คุณเข้าไปที่คู่มือสิ่งมีชีวิตสิ่งมีชีวิตที่มีไอคอนรูปตะข่ายอยู่มุมบนซ้ายนั่นคือสัตว์ที่เราสามารถจับมาไว้ในกาน้ำชาได้ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณยังจำ mechanic ระบบเหล่านี้อยู่ได้ไหมโดยเฉพาะข้อที่หกระบบสร้าง artifact มันก็เป็นระบบใหม่นะแต่ไม่ค่อยอยู่ในความทรงจำผมเท่าไหร่อย่างไรก็ตามสิบข้อนี้ผมอ้างอิงจากตัวผมเองนะครับคลิปนี้เรามาเพียงแค่สั้นๆบางครั้งในคลิปผมอาจจะมีพูดเร็วไปบ้างพูดผิดไปบ้างก็ต้องขออภัยไว้ณคลิปนี้ด้วยนะครับจะแชร์ประสบการณ์คอมเมนต์ติชมหรือเพิ่มเติมอะไรสามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ
ปัจจุบันช่องตำรากอลิล่าของเรามีระบบสมาชิกแล้วนะครับสำหรับใครอยากจะสนับสนุนช่องของเรานี่เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่คุณสามารถทำได้ หรือว่าจะใช้ช่องทางปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณก็ได้เช่นกัน
แต่เพียงแค่คุณย้ำนะครับว่าแต่เพียงแค่คุณดูคลิปนี้กดไลค์คลิปนี้กด subscribe ช่องนี้มันก็ทำให้ผมสุขใจมากมายแล้วครับถ้าเกิดคุณคิดจะเติมเกมคิดถึงร้าน Richman Shop ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ